กุ้งแม่น้ำย่างตัวใหญ่มากที่นี่ตัวใหญ่จริงๆ นี่ฝ่ามือเลยค่ะ โอ้โห ตัวใหญ่โหเนี่ยเด้ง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 แบบนี้เลยอะปูไข่นึ่งนมสด เป็นปูคลองโคนนะ อุ้ย นิ่มมาก นิ่มๆดึงๆ ให้ดูเนื้อ เนื้อ 10 second นะคะ แล้วก็ top ด้วยไข่ดอง ดู โอ้โห สวัสดีค่ะคุณผู้ชมวันนี้กลับมาอยู่กับช่อง Nonny Eat and Go นะคะ วันนี้เราพาคุณผู้ชมมาทานอาหารโรงแรมบุฟเฟ่ซีฟู้ดโรงแรม 5 ดาวใจกลางเมือง ซึ่งที่สำคัญเนี่ยมันมีโปรโมชั่นมา 2 จ่าย 1 ค่ะ แล้วก็ที่นี่เป็น International Buffet ที่โรงแรมแลนด์มาร์คนะคะ ห้องอาหารเอเทรียมนะคะ ก็จะมีเมนูไฮไลท์ก็จะเป็นกุ้งแม่น้ำย่างซีฟู้ดปูไข่นึ่งนมสด แล้วก็มีเนื้อ dry age มีพิคันย่าและอาหาร International Buffet ต่างๆ มากมาย แต่ว่าก่อนอื่นนะ อย่าลืมนะคะ ช่วยกด Subscribe กดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่งติ้งติ้งให้ช่อง Nonny Eat and Go จะได้ไม่พลาดกับโปรโมชั่นบุฟเฟ่โรงแรม เราก็จะพาไปทานแต่บุฟเฟ่อร่อยๆ แล้วก็ที่มีโปรโมชั่นคุ้มๆ ไปกันเลยค่ะ
โรงแรมอยู่สุขุมวิทซอย 4 นะคะ ถ้าใครจะมารถไฟฟ้านะคะ มาลงทางออกสถานีนานาเดินมาอีกนิดเดียวติดถนนใหญ่เลย ห้องอาหารเอเทรียมเนี่ยอยู่ชั้นล็อบบี้ของโรงแรมเลยค่ะ
โซนซีฟู้ดนะคะ ไฮไลท์คือกุ้งแม่น้ำย่าง กุ้งย่างนะคะ ตัวใหญ่ ๆ แบบนี้เลย
ปูทะเลนึ่งนะคะ สามารถหยิบได้ไม่อั้นเลย สดๆ กล้ามใหญ่แบบนี้เลยค่ะ
ซีฟู้ด on ice นะคะ หอยหวาน กั้ง หอยแมลงภู่ กุ้ง หอยแมงภู่นิวซีแลนด์ แล้วก็หอยนางรม อาหารมาแล้วนะคะ อาหารทั้งหมดนี้เรามาในราคามา 2 จ่าย 1 ราคาเนี่ย 3,000 บวกนะคะ แต่ว่าตกเหลือแค่ 1,627 บาทเน็ตนะต่อคนดีต่อใจมากเหมือนมา 2 จ่ายแค่ 1 นะคะ แล้วก็อาหารนะ ก็คือการสั่งอาหารของที่นี่จะเป็นแบบนี้ แล้วก็ให้ไปหย่อนตาม station ที่ทำนะ บาง station ก็ตักมาได้เลย ก็จะได้อาหารมาแบบนี้แป๊บเดียวมาเลยนะคะ เป็นซีฟู้ดแบบเด่นๆเลย กุ้งแม่น้ำย่างตัวใหญ่มากที่นี่ตัวใหญ่จริงๆ นี่ฝ่ามือเลยค่ะ แล้วก็หัวกุ้งนะ มีความแบบเด้งแบบหัวกุ้งเยิ้มๆเลย แล้วก็อาหารต่างๆเยอะมาก เนื้อ วากิวบีฟนะคะ ร้อนๆ เสิร์ฟกับมันอบ เนื้อทาทากินะคะ แล้วก็มีข้าวกับเนื้อย่าง ข้าวเนื้อ10 วินะ แล้วก็ซีฟู้ดที่เด่นๆนะคะ นี่มีปูไข่ดองใช่ไหมปูไข่นมสดใช่ไหมพ่อ ปูไข่นมสด เป็นปูไข่คลองโคนนะคะ แล้วก็มีพวกติ่มมีพวก
เป็ดหมูแดง
เป็ด หมูแดง แล้วก็ปูทะเลนึ่งตัวใหญ่ๆแบบนี้เลยนะคะ มาค่ะ เดี๋ยวเรามาเริ่มทานกันเลยนะ กุ้งแม่น้ำย่างนะคะ ปิ้งมาแบบย่างมาหอมๆสดๆเลย ที่นี่กุ้งตัวใหญ่มาก แล้วก็สั่งได้ไม่อั้นนะ ดูเนื้อกุ้ง โอ้โห ตัวใหญ่มาก แล้วก็จะจิ้มกับหัวนี้ก็ได้นะคะ แต่เราจิ้มน้ำจิ้มแซ่บๆก่อนนะ โอ้โห คำใหญ่มาก มาค่ะ คุณผู้ชมคะ กุ้งที่นี่คือ เด็ด สดหวาน แล้วก็แบบเนื้อเด้งมากอ่ะ จริงๆ ตัวใหญ่มากเลย ขอชื่นชม แล้วก็นี่นะ หัวเยิ้มๆขนาดนี้นะ โอ้โห เนี่ย เด้ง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 แบบนี้เลยอ่ะ จะมีความฟินขนาดไหน โอ้โห มันมาก สดมาก เนื้อกุ้งแบบ นี่ค่ะ แล้วก็มาทานจิ้มกับ ตัวหัวกุ้ง จิ้มกับตัวหัวกุ้งให้มันเยิ้มๆมันๆอย่างนี้กันไปเลย มาถึงเมนูแซ่บๆอีกอันนะคะ เป็นซีฟู้ดปูไข่นึ่งนมสด เป็นปูคลองโคนนะ ให้ดู โอ้โห นี่ โอ้โห ไข่เต็มๆมาก ไข่เน้นๆเต็มๆคำ แล้วมันก็จะมีความหอมนัวๆของตัวนมสดนะ แต่ว่าถ้าอยากจะให้แซ่บนะ นนว่าต้องใส่น้ำจิ้ม นี่ ใส่น้ำจิ้มอันนี้ มันจะได้เพิ่มความแซ่บเข้าไปอีก ลองทานกับน้ำจิ้มดูนะคะ ใส่น้ำจิ้มนั้นจะเพิ่มความแบบหวานๆเปรี้ยวๆของน้ำจิ้ม ไม่หมดเท่านั้นนะคะ มันก็ยังมากับ ไข่ตัวใหญ่ๆแบบนี้ ปึ๊ด โอ้โห นี่เลยค่ะ
โอ้
ทั้งไข่ทั้งเนื้อ
จิ้มเลยแม่
โห มาค่ะ จิ้มเลยใช่ไหมคะพ่อ แซ่บๆแบบนี้ คิดดู มีกล้ามด้วยนะ มีกล้ามใหญ่ๆด้วย แล้วก็ วืดเข้า กัดออกมาได้เป็นดุ้นเลยอ่ะ กัดง่ายมาก มีความฟิน มัน ปูทะเลนะคะน้องปูทะเลนี่อันนี้มาให้แบบนี้ โหกล้ามใหญ่ เขามีวางไว้ทุกโต๊ะนะแบบนี้แต่ตัวปูอ่ะก็ไม่ได้ใหญ่มากนะแต่ว่าได้เท่านี้ก็ ถือว่า ดีแล้ว นี่โอ้โหไข่เยิ้มเลยค่ะ
โอ้ไข่เยอะทุกตัวเลย
นี่ เปาะนี่ค่ะกล้ามในที่สุดก็ประสบความสำเร็จเราจะ
เยี่ยมมากดีงาม เราใช้เวลาไปครึ่งชั่วโมง
<laughs> คลอดน้องก้ามปูออกมานะคะ นี่ก้ามปูทะเลนะอันเนี้ย แต่ว่าคุ้มค่ะเพราะว่าหวานแล้วมันเป็นแบบเหมือนปูทะเลอ่ะมันก็จะมีความสดสดเนื้อแบบแน่นๆโซน grill นะคะสเต็กเนื้อ dry age duo เป็นสเต็กเนื้อ dry age ทานกับแก้มวัว แล้วก็มีพิคันย่าย่างด้วย เชฟกำลังย่างพิคันย่าให้นะคะเป็นแบบทำแบบจานต่อจานนะตอนนี้เชฟก็กำลังทำ ฮอกไกโดนะคะหอยเชลล์ฮอกไกโดซี่โครงหมู แล้วก็มีซี่โครงแกะย่างหอยเชลล์ฮอกไกโด มีทบอลซอสเห็ด อกเป็ดย่างกับมันบด แซลมอนซอสเทอริยากิ อันนี้พาสต้า ซุปครีมเห็ดทรัฟเฟิล โอ้โห ทานกับ ครัวซองนะคะ แล้วก็อันนี้เป็น station พาสต้าสปาเกตตี้เนื้อวากิวพาสต้ากุ้งแม่น้ำ ข้าวผัดเนื้อวากิวและไข่แดงดอง จานนี้นะคะเป็นเมนู dry age duo ก็คือเป็นเนื้อ dry age กับอันนี้เป็นแก้มวัวนะคะ อุ้ย นิ่มมาก นิ่มๆดึงๆ นี่ ให้ดูเนื้อ
ชมพูจุซซี่มาก
ว้าวจุยซี่มากอันนี้คือแบบอันนี้มีเดียมแรของจริงอะ มาค่ะมาชิมกันนะ อันนี้แนะนำจุยซี่แบบนิ่มนุ่มแล้วก็รสชาติดีนะคะตัวเนื้อ dry age เนี่ยอ่ะมาลองแก้มหมูโอ้โหแก้มหมูเปื่อยมากพ่อคือเนี้ย
หลุดเลยเหรอ
แค่เนี้ยหลุดเลยอ่ะ
อืม จัดไป
คือว่าไม่เคยกินแก้มวัวค่ะ แต่ว่ามันต้องลองชิมใช่ไหม โอ้ย นุ่มละลายในปาก มีความแบบหวานหวานอร่อย อันนี้ต้องสั่งนะ Dry Age Duo สองอันเนี้ย อันเนี้ยจะนิ่มกว่าตัวสเต็กเนื้อวากิวอันนี้อีก นิ่มมาก อร่อยด้วยค่ะ เนื้อทาทากินะคะ เขาบอกว่าเป็นเนื้อบ่ม ดูเนื้อ โอ้โห อุ้ยมีความเปื่อยมาก คือแบบตัดนิดเดียวขาดเลย อร่อยมากค่ะคุณผู้ชม เนื้อมันแบบ นุ่มละลายของจริง แล้วมันก็ทาน มากับซอสแบบพวกซอสของญี่ปุ่นน่ะ นุ่มมากละลาย เมนูนี้แนะนำสุดๆเลยค่ะ อันนี้คือซี่โครงแกะย่างนะคะ นี่ดูความยุ่นๆของเนื้อนะ เนื้อแกะ กริลมาใหม่ๆหอมๆ นี่ดูเนื้อแกะนะคะ ตัวเนื้อแกะเนี่ยก็นิ่มนะคะ นิ่มๆ แต่ว่านนว่าที่นี่กลิ่นมันแกะค่อนข้างแบบมีกลิ่นแกะอยู่นิดนึงว่าถ้าที่อื่นมันจะแบบมีจุยซี่แล้วกลิ่นแกะมันจะหายไปมากกว่านี้ เนื้อวากิวนะคะ เป็นสเต็กที่ ไปสั่งมาจาก station นี่ โอ้ดู ก็มีกับ
Medium rare ฉ่ำ
น้ำ ใช่น้ำสเต็กมาด้วย โหยเห็นแบบมันหนาๆแบบนี้นะ แต่ว่ามันไม่เหนียว มันมีความนุ่มๆ แล้วมันก็เป็นกลิ่นหอมของเนื้อวากิวอ่ะ อร่อยค่ะ แล้วก็เนี่ยทานคู่กับมันอบ อันนี้อร่อยค่ะ มาถึงหอยเชลล์ฮอกไกโดนะคะ ตัวใหญ่บึ้มเป็นราดซอสแบบเลมอนนะ นี่ โอ้โห สดสด เด้งเด้ง ตัวใหญ่ โห อร่อยค่ะ หอยเชลล์ฮอกไกโดมันมีความแบบหอมของตัวเนย แล้วก็มันก็สดแบบกัดเข้าไปนี่คือแบบ เด้งนิ่มหวานอร่อยมากๆ เนื้อ 10 second นะคะ แล้วก็ top ด้วยไข่ดอง ดู โอ้โห แบบ medium rare มากๆเลย อุ๊ยเนื้อดูมีความแบบ จุยซี่เลยนะ นิ่มๆเลยอะ แล้วก็ ปึ๊บ ทานกับยิ่งทานกับไข่ดองนะคะ ไข่ดองทำให้เพิ่มรสชาติมากเลย มีความหอมของตัวเนื้อแล้วก็ไข่แล้วมันก็เค็มๆเข้าไปนะคะ เคี้ยวแล้วมันก็จะมีความแบบ texture ของตัวเนื้อแบบหอมๆเลยค่ะ ข้าวหน้าเนื้อ10วินะคะ มากับไข่โอ้โห
โอ้โห
ไข่เยิ้ม
ไข่แตกดังโป๊ะเลย
ไข่เยิ้ม ไข่แตกดังโป๊ะ แล้วก็ทานคู่กับไข่เยิ้มๆอันนี้ด้วย เนื้อ10วิ โอ้โห มีความหอม อันนี้เนื้อแอบไม่ได้นุ่มละลายอะค่ะ มันมี texture ที่แบบต้องเคี้ยวนิดๆนะ แต่ว่าข้าวก็มีความหอมอยู่ค่ะ ที่นั่งข้างในนะคะของโรงแรมห้องอาหารเอเทรียมโรงแรมแลนด์มาร์คนะ นั่งสบายๆมาก กว้างมาก ซาซิมินะคะ ฮามาจิ ทูน่า แซลมอน ปลาหมึก แล้วก็ซูชิ น่าทานมากค่ะ ปูไข่ดองนะคะ น้ำปลาปูไข่คลองโคน โอ้โห ใครชอบแซ่บๆนี่แบบ อันนี้คือถึงมาก นี่ค่ะ ทำเป็นยำมะม่วง ยำแมงกะพรุน พลาซีฟู้ด สเตชันเป็ดย่าง หมูแดง หมูกรอบนะคะ นี่หมูแดงหมูกรอบ แล้วก็ ค่ะข้าวหมูแดง เนื้อทอด10 วิ อันนี้ต้องมาลองนะคะ ข้าวผัดปู ทะเลผัดผงกะหรี่ ผัดไทย ก๋วยเตี๋ยว โอเค ก๋วยเตี๋ยววากิว แล้วก็หมูคุโรบุตะ นี่ค่ะ ก๋วยเตี๋ยวหมูน้ำตกนะคะ แกงเขียวหวานหมู อันนี้ ต้มไก่ ต้มไก่ใบมะขามโอ้แกงปูใบชะพู ก็จะมีเป็นก้อนๆอย่างนี้ค่ะ ข้าวซอยเนื้อ ว้าว นี่นะคะ เป็นบะหมี่แบนๆ โอ้อาหารเยอะมาก โซนชีสนะคะ ชีสเชดดาร์ เอมเมนทัล เรโบชอน แล้วก็มีทานกับน้ำผึ้ง ขนมปัง แฮมต่างๆ ซาลามี่ มอสซาเรลล่า มาชิมฮามาจิกันหน่อยนะว่าอร่อยไหมกับแซลมอน ฮามาจิชิ้นใหญ่อวบมาก ฮามาจิดีค่ะ หวานชิ้นแบบสดเด้งๆเลย อุ้ยแซลมอนลายสวย จริงๆด้วย ทานแล้วรู้เลยว่าแซลมอนอันนี้มีคุณภาพค่ะ มาถึงหมูแดงหมูกรอบนะคะ น้ำจิ้มราดมาแล้วเนาะ อันนี้หมูแดงนะคะ แล้วก็มีเป็ดย่างด้วยนะ หมูแดงหอมเตาถ่านค่ะ อร่อยหวานหมูกรอบไม่ได้แบบหนังกรอบเท่าไหร่ อร่อยค่ะ ทรัฟเฟิลซุปนะคะ เข้มข้นเลย มาลองชิมกันจิว่าอร่อยไหม truffle soup ที่นี่อร่อย อร่อยเข้มข้น หอม มีความติดอันดับมาก เอาครัวซองมาจิ้ม เนื้อครัวซองดีมากค่ะ กรอบนอกนี่ขนาดมาตั้งทิ้งไว้ตั้งนานแล้วนะ มีความกรอบนอกแล้วก็นุ่มในแบบหอมอร่อยมากเลยอ่ะ ก๋วยเตี๋ยวเนื้อน้ำตกวากิวนะคะ นี่ สีน้ำเข้มข้นเลย ใช้ได้ค่ะ คือเนื้อเนี่ย ตอนแรกเห็นมันแบบมันเหมือนชิ้นหนานะ แล้วมันดูไม่ได้มีเดียมแรมากอะแต่ว่ากัดเข้าไปคือมีความนุ่มเลยค่ะ ไม่เหนียว น้ำก็คือเข้มข้นเลย จานนี้ถือว่าอร่อยเลยค่ะ เจ้มจน ใช้ได้เลย ข้าวซอยเนื้อนะคะ กับแกงคั่วปูใบชะพลูนะคะ มาดูข้าวซอยเนื้อกันก่อน โอ้ เนี่ยเข้มข้น แล้วเนื้อก็คือไม่เหนียวเลย แบบ เมื่อกี้เอาช้อนสะกิดยังแบบขาดไปเลยอะอร่อยแล้วก็ทานกับหมี่กรอบๆเนาะ อันนี้มาชิมแกงคั่วชะพูปู ชิมเปล่าๆกันสดๆที่มันเข้มข้นแบบนี้เลย อร่อย อร่อยค่ะ คือรสชาติเข้มข้นแล้วก็เนื้อปูมันแบบ อยู่ในแบบเคี้ยวไปคือเจอเนื้อปูตลอดเลยอะทั้งคำเลย Seafood on ice นะคะ ตักมาแบบพอดีพอดีหน่อยนึง อันนี้เป็นกั้ง แล้วก็มีหอยเชลล์ หอยหวาน มีหอยแมงภู่นิวซีแลนด์ด้วยนะ อันนี้กั้ง กั้งตัวใหญ่อยู่นะคะเนี่ย อันนี้ครึ่งชิ้นนะ อร่อยเลยค่ะ ใช้ได้แบบสด เนื้อเด้งหวาน อร่อยเลย แล้วก็อันนี้เอาชีสมาชิมนะคะ มีน้ำผึ้งด้วย ชีสแล้วยังชุบน้ำผึ้งไปอีกนะ อร่อยกินกับน้ำผึ้ง มันก็มีวอลนัท มีแบบ ลูกพีชอบแห้ง ลายขนมนะคะ น่ารักมาก มีหลายอย่างมากเลย lemon tart ราสเบอร์รี่มูส บลูเบอร์รี่เค้ก มาการอง มูสช็อกโกแลต ต้องโดน ครีมบรูเล่ โอเปร่าเค้ก แอปเปิลทาร์ต แล้วก็มีไอศครีม อยู่ในตู้รสต่างๆ ขนมไทยลูกเดือย แล้วก็บัวลอยสู เข้มข้นมาก หลายสีเลย มีเครปส้ม ใครที่ชอบแบบ ขนมไทยนะ มีหมดขนมสอดไส้ ข้าวเหนียวมะม่วง ข้าวเหนียวมะม่วงที่นี่ สีสวย นี่น่ารักค่ะ มี3สีเลยค่ะ ฟองดู โซนโปรดของเด็กๆนะคะ น้ำในบุฟเฟ่ต์นะคะ รวมชาดำเย็น ชามะนาวน่าทาน แล้วก็พวก กาแฟ น้ำเปล่านะคะ กระเพาะของหวานได้เปิดแล้วนะคะ ข้าวเหนียวมะม่วงที่นี่สีแบบ3สีเลยอะ แล้วมะม่วงก็ดูฉ่ำๆนะ มีมะม่วง ข้าวเหนียวสีม่วงอัญชัน มาชิมข้าวเหนียวกันก่อนนะคะ ข้าวเหนียวอร่อย หอมๆ เป็นแบบหอมเหมือนอัญชันนะอันนี้จะเป็นใบเตยชิมมะม่วงด้วย มะม่วงไม่ค่อยหวานเท่าไหร่นะคะ แต่ว่าไม่เปรี้ยวนะ ต่อไป ขนมเค้กของเรา นี่น่าทานมากหลายอย่างเลย เริ่มจาก คาราเมลคัสตาร์ดนะคะ น่ากินมากหลายอย่าง นี่ผ่าน อร่อย ผ่านคืออร่อย ต่อไปเป็นมูสช็อกโกแลต เป็นช็อกโกแลต3ชั้นแบบนี้ หน้าตาสวยทุกอัน น่ากินทุกอันเลย ช็อกโกแลตเข้มข้น ไม่หวานมาก dark นิดๆ อร่อยเลยมูสช็อกโกแลต อันนี้เป็นมูสราสเบอร์รี่3ชั้น โอ้ เปรี้ยวๆนิดๆ กำลังดีค่ะ อุ๊ย อร่อยทุกอย่าง แลนด์มาร์ค แลนด์มาร์คกันเนาะ ขนมต้องอร่อย อันนี้เป็นบลูเบอร์รี่ทาร์ตนะคะ เข้มข้นนัวๆ อร่อยค่ะ อันนี้ ทาร์ตเลมอน ขอกัดเลยนะ อร่อย ตัวเนื้อครีม มีความหวาน แล้วข้างล่างก็เปรี้ยวๆ แล้วก็ตัวทาร์ตก็กรอบๆ อร่อย อร่อย อร่อยทุกอย่าง ชูครีมช็อกโกแลต ชูครีมช็อกโกแลตนะคะ หอมและไอตัวข้างบนอ่ะกรอบๆอ่ะเป็นแบบช็อกโกแลตกรอบๆอร่อยมากเลย ตอนนี้เราก็อิ่มกันแล้วนะคะ ทั้งซีฟู้ดกุ้งแม่น้ำย่าง ปูไข่นึ่ง แล้วก็อาหารไทยอาหารเนื้อหลากหลายสไตล์มาก เดือนหน้าก็ยังมีโปรโมชั่นมา 2 จ่าย 1 ได้อยู่เดือนตุลาคมนะ แต่ว่าราคาจะเพิ่มนิดนึงเป็นคนละ 1,745 บาท ยังตามกันมาได้นะ มีความคุ้มเลยค่ะ สำหรับการรีวิวของพวกเราเป็นการรีวิวที่มาทานเอง ถ่ายเอง ไม่มีสปอนเซอร์ใดๆนะคะ ก่อนจะจากกันไปรบกวนนะคะ อย่าลืมช่วยกด Subscribe กดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่งกิ้งติ้งให้ช่อง Nonny Eat and Go พวกเราจะได้มีกำลังใจในการทำคลิป มาให้คุณผู้ชมชมตามไปทานอาหารอร่อยๆ โปรโมชั่นของบุฟเฟ่คุ้มๆ บ๊ายบาย